มิมรู้ว่าทุกคนนะใจร้อนอยากจะทำได้เลยใช่ไหมแบบซื้ออุปกรณ์มาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะง่ายมันน่าจะทำได้ก็แบบว่าพยายามรีบๆทำเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันดูง่ายนะแต่ว่ามิมจะบอกว่าอย่าใจร้อนหลายๆคนนะพอตอนที่เข้ามาปุ๊บใช่ไหมก็จะพยายามแบบข้ามขั้นน่ะอยากจะพยายามหาภาพที่มัน ท้าทายหน่อยอาจจะหาภาพที่มันเป็นภาพที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมิมจะบอกว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะข้ามขั้นไปสำหรับบางคนมันอาจจะกดดันสิ่งที่มิมจะแนะนำก็คือว่าพอตอนที่เราเข้ามาอยากจะฝึกอยากจะทำไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนอะไรขนาดนั้นไม่ต้องทำให้ทุกอย่างมันดูแบบจะต้องดีจะต้องดูเก่งเลยตั้งแต่ทีแรกอ่ะค่อยๆไปตามลำดับพยายามให้การเริ่มต้นของเราอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดหาภาพที่มันง่ายๆหรืออาจจะง่ายไปมากกว่านั้นก็คือการเดินเส้นแบบขีดเส้นตรงวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ให้มันชินมือให้มันชินเครื่องซะก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำพื้นฐานให้มันแน่นน่ะ แล้วเราข้ามขั้นน่ะเราใจร้อนน่ะเราอยากจะให้มันแบบเป็นเร็วเก่งเร็วอ่ะมันจะทำให้เราไม่รู้พื้นฐานเรางงและเราเดาพอตอนที่เราทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเกิดความเหมือนไม่มีกระบวนการอยู่ในหัวว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนไปจุดไหนและผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราจะฟุ้งเราจะทำมั่วเราจะใช้วิธีการเดาทั้งหมดเลยอย่าใจร้อนเริ่มพื้นฐานให้มันแน่นก่อน